มาติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในต่างประเทศทั่วโลกนะคะ ตอนนี้จำนวนผู้ป่วยสะสมทั่วโลกนะคะมากกว่า 31 ล้านคนแล้วค่ะ ขณะเดียวกันถ้าไปดูที่สเปนนะคะในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นมามากถึง 122,000 คนทำให้ทางการนะคะต้องมีการประกาศล็อกดาวน์กรุงมาดริดอีกรอบนะคะภายหลังพบว่าเป็นศูนย์กลางการระบาดระลอกใหม่ค่ะ
นี่คือทางฝั่งยุโรปนะครับ ส่วนประเทศที่มีการพบผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 มากเป็นอันดับหนึ่งของโลกก็คือที่สหรัฐนะครับ ตอนนี้ยอดรวมผู้ป่วยมากกว่า 7 ล้านคนเข้าไปแล้วนะครับ ขณะที่ในส่วนของการรายงานผู้เสียชีวิตมีการคาดการณ์แนวโน้มนะครับว่าภายในวันที่ 10 ตุลาคมนี้ในสหรัฐนะครับจะมีรายงานผู้เสียชีวิตมากกว่า 210,000 คนนะ
ส่วนที่อินเดียนะคะในรอบ 24 ชั่วโมงค่ะเพิ่มขึ้นมามากถึง 92,000 คนนี่ก็คือตัวเลขที่ยังคงเพิ่มแบบนี้ต่อเนื่องเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทำให้หลายประเทศที่เกิดการระบาดอีกระลอกนะคะต้องใช้มาตรการคุมเข้มให้มีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะเริ่มกันที่สหรัฐกันก่อนเลยนะคะศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติสหรัฐหรือ CDC รายงานสถานการณ์โควิด -19 โดยพบว่าขณะนี้ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมค่ะอยู่ที่ 6,960,000 คนใกล้แตะ 7 ล้านคนแล้วส่วนยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมในรอบ 24 ชั่วโมงค่ะเพิ่มขึ้นมากกว่า 42,000 คนยอดผู้เสียชีวิตสะสม 200,000 คนขณะเดียวกัน CDC นะคะยังเผยแพร่รายงานฉบับใหม่คาดการณ์ว่าจำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 อาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 218,000 คนภายในวันที่ 10 ตุลาคม ส่วนที่กรุงมาดริดของสเปนค่ะได้ประกาศมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด -19 ครั้งใหม่ซึ่งมีผลทันที 19 กันยายนรวมทั้งจำกัดการเคลื่อนไหวในหลายพื้นที่โดยมีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้โดยจะให้มีการจำกัดการเคลื่อนไหวใน 37 พื้นที่ 6 เขตสาธารณสุขและ 8 เขตเทศบาลซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อประชาชนราว 850,000 คนในกรุงมาดริดเมืองหลวงของสเปนรวมไปถึงเมืองปริมณฑลซึ่งประชาชนในพื้นที่เหล่านี้จะไม่สามารถเข้าออกในพื้นที่ได้ยกเว้นเป็นกรณีพิเศษสำหรับการไปพบแพทย์ไปทำงานไปโรงเรียนแต่ยังสามารถเดินทางภายในรัศมีของพื้นที่ควบคุมได้ ส่วนร้านอาหารและบาร์จะมีการจำกัดการให้บริการลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวและจะต้องปิดให้บริการภายใน 22 นาฬิกาส่วนสวนสาธารณะต่างๆจะยังคงปิดต่อไปขณะที่การชุมนุมกันเป็นกลุ่มก้อนจำกัดเอาไว้เพียงแค่ 6 คนเท่านั้น สเปนค่ะพบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึง 122,000 คนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาขณะที่ยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมตอนนี้อยู่ที่ 659,000 คนถือเป็นประเทศที่พบการติดเชื้อรุนแรงที่สุดในยุโรปขณะนี้ค่ะ ส่วนที่ประเทศอินเดียนะคะยังคงเป็นประเทศที่มีผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวันในรอบ 24 ชั่วโมงสูงที่สุดในโลกค่ะ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 92,000 คนทำให้ตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ 5,400,000 คน เสียชีวิตอีกกว่า 86,000 คน ส่วนภาพรวมทั่วโลกนะคะยอดผู้ป่วยติดเชื้อสะสมมากกว่า 31 ล้านคน เสียชีวิตแล้ว 960,000 คน รักษาหายแล้ว 22 ล้านคน ประเทศที่มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมสูงที่สุดในโลกค่ะยังคงเป็นสหรัฐตามมาด้วยอินเดีย บราซิล และรัสเซียค่ะ